สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดินทางมาถ่ายงัวให้คุณแม่หยังครับ
คุณแม่รจนาค่ะ
คุณแม่รจนาเด้อ ขออนุญาตเอิ้นคุณแม่ไว้ก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่นบ่ทันเฒ่าดอก เอิ้นคุณแม่ไปเลยครับ คุณแม่รจนาครับ อยู่บ้านสามแยก ตำบลคำโพนเนาะ
จ้า
อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เพิ่นมีงัวงามตัวครับพี่น้องครับ เป็นงัวงามโคมแม่ลูกครับ แม่สูง
160
160 ครับพี่น้องครับ ลูกจักเดือนครับ
ลูกบ่แม่นสิ 8-9 เดือนแล้วบ่
แม่สมหรือบ่ครับ
แม่ยังอยู่ค่ะ
ขึ้นจักรอบแล้วแม่น่ะ
ขึ้นรอบหนึ่งแล้วทันได้เอา
ขึ้นรอบหนึ่งบ่ทันสมเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิเปิดราคาเท่าใดครับ
ว่า 45 ค่ะ
45,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ย งามอยู่เด้ครับ ลูกสาวครับ ลูกเป็นลูกพ่อใดล่ะครับนี่ครับ จำบ่ได้
จำบ่ได้แล้ว เพิ่น
<laughs>
พ่อใหญ่ลาวสมไว้บ่ได้อยู่นำ
45,000 เด้อพี่น้อง ไผมักงัวไซส์ใหญ่ครับ เบิ่งครับ งามของเพิ่นอยู่เด้ครับ เบิ่งครับ เพศเมียครับ เพศเมียอย่างดีเด้อลูกครับ พุ้นน่ะ 45,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ แม่เป็นสายหูครับพี่น้องครับ ใส่เบิ่งหน้าโหนกๆ กันนะ โอ้ย หน้าครับ โหนกอีหลีครับ หูก่ายปากบ่ครับ หู
จับได้บายได้
พุ้นน่ะ ก่ายปากเด้อครับ ก่ายปากเป็นคืบพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดครับ 45,000 ครับ ต่อรองได้ครับ งัวหลักแสนสมัยตะกี้แล้วนี่ หลักแสนบ่อยู่แล้วครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เปิดแค่ 45,000 ครับ ต่อรองได้เด้อ เล็บก็งามอยู่ครับ เล็บงามครับ กีบเล็บข้อเท้างามหมดพุ้นนะ ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกก็หูเพียงปากพอดีเลย ไว้ประมาณ
ลูกก็บายได้ ลูกแม่ก็บายได้
7-8 เดือนครับ เบิ่งแม่ครับ แม่ลำโตยาวดี แข้งขาใหญ่ดี สายหูครับพี่น้อง ผู้ใดยังมักอยู่กะโทรหาคุณแม่รจนาได้เด้อ พุ้นนะ โอ้ย หญ้าเต็มรถเลย แต่นกกิน กินลงไปแต่เช้าฮอดแลงบ่เบิดดอก นะครับ ฮู้ งัวตัวนี้ฮู้ จับได้บายได้ทุกสัดส่วน พุ้นนะ คุณแม่เพิ่นเลี้ยงเองเด้พุ้นนะ โตบักใหญ่เลย โอ้ หัวโหนกแฮง ได้ลูกจักโตครับแม่
ตัวที่สองนี่ละตัวนี้
เพิ่งตัวที่สองครับ งัวยังสดเนาะครับเนาะ งัวยังสดอยู่ ลำตัวยาวแฮง อุ้ย รถไฟก็บ่ปาน ยาวอีหลีครับพี่น้องครับ สูงประมาณเกือบ 160 แล้วนี่ กกหางโคนหางใหญ่ดี เพศดำดี ขึ้นแล้วหนึ่งรอบเด้อพี่น้อง มักตัวใดก็เตรียมหาใส่ได้เลยครับ นี่เป็นลูกสาวครับ ลูกสาว พุ้นนะ เพศดำปื้อๆ เลย กกหางใหญ่ดี แม่ก็นมสี่เต้าอยู่ครับ นมสี่เต้า ลูกก็ 45,000 ครับ โคมนี่สนใจโทรมาครับ พิกัดอยู่บ้านสามแยก ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณแม่เพิ่นสิแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงครับ ไผมักงัวไซส์ใหญ่ครับ เป็นงัวงามอยู่เด้ครับ งัวงามอยู่ครับ นิสัยดี เชื่องดีครับ จับได้บายได้ โอ้ย หูแฮง 45,000 ครับพี่น้องครับ ไผสนใจครับ โทรมาตลอด 24 ชั่วโมง พูดคุยต่อรองกันได้ พุ้นนะ อยู่ให้เกาให้ลูบดีครับ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหน้าชัดๆ ครับ พุ้นนะ หน้านกแก้ว หัวโหนกดีปานหยังครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งพุ้นนะ สดๆ เลยครับ งัวลูกสอง ลูกตัวที่สองครับ วันนี้มีมาเปิดหนึ่งโคมเด้อพี่น้อง เปิดหนึ่งโคมครับ แบ่งปันครับ ใบหูอ่อนๆ ครับ อ้าว จับได้บายได้ครับ หูแฮง พุ้นนะ เบิ่งหูครับ เบิ่งหู กายปากฝ่ามือหนึ่งพุ้นนะ จูงง่ายนะครับ จูงง่าย จับง่าย จูงง่าย 45,000 ครับ ต่อรองได้ สนใจโทรมา เอาคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชกับคุณแม่กะสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สนใจกะโทรมาเด้อ 45 ส่งฟรีจักโลแม่
100 โล
100 โลพอเด้อพี่น้อง <laughs> ส่งไกลบ่ไหวเด้ 100 โลพอครับ
ฝนตก
สนใจกะโทรมาครับ สวัสดีครับผม